เนี่ยมันจะเลียนแบบกันหมดนั่นน่ะนะเห่าแล้วก็เหมือนวิ่งเล่นนะพี่
พี่เบลบอกสู้บ้านพี่เบลไม่ได้จาก 45 องศาวันนี้เหลือ 19-20 องศา โอ้โหเราจะปรับตัวไหวเหรอ ทำไมเสียงแต่เป้เป็นแบบนั้นคะ โยนแล้วนะคะลองดูนะคะค่ะขอบคุณพี่เนรชานะคะ โอไก่หมดเหรอครับใช่ค่ะของทำไม่ทันค่ะแอดมินยังไม่ได้ขึ้นตะกร้าเลยค่ะ ให้อาหารเสร็จแล้วค่ะพี่เพิ่งมา พี่นิรชาบ่อนี้ดูแข็งแรง
ใช่ใช่
พี่เซียวปุ้ยขึ้นตะกร้าเร็วๆนะครับรอ
โอ้ยตัวขาวเริ่มมีเนื้อมีหนังเลยพี่
โอ้หมากระโดด หมาชอบอาหารเป้แย่งกันใหญ่เลย สอสอเป้ <laughs> ขอบคุณพี่รัตดานะคะขอให้ทั้งสองมีความสุขความเจริญนะคะ พี่ฝงวินบอกลำปางตอนนี้ตอนเช้าตอนนี้10 องศา ขอบคุณของขวัญพี่อลินนะคะ
มาข้างหลังมา
ขอบคุณแสงสว่างพี่ตุ๊กนะคะ ขอบคุณพี่นิวสกายค่ะขอบคุณใจส้มนะคะ
โอ้มาจอดตรงดิน